กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องกราบสบายดี เอฟ ซี เบิร์ทุกฐานเด้อพบพ่อกับซ่องแม่น้องแก้มบุ๋มพี่น้อง ตอนนี้กินข้าวยามเช้าพี่น้อง กินอยู่ อยู่หน้าเนาะอยู่ข้างสวนมันคือเก่า
สบายดีป่ะลุง
กินกับทอดปลาทูเลยกะแจ่วปลาลุงนี่ กินข้าวเด้อ มาเด้อกินข้าวเด้ออย่าแป้ ทอดปลาทู
อืม
โลหนึ่งสามสิบ
แซ่บป่ะลุง
ปลาทูแต่ข้าวข้าวไปส่งเอื้อสนี่พวกพี่น้อง ข้าวไปส่งเอื้อสนี่ไปไทยพวกปลาลุง
พ่อกินข้าว
แม่น้องแกมบมยอมกินเนาะ บ่ได้ค่อยกินปานใด
ถือของบ่ได้กินหรอกก็ตกถือมาจัง
ไม่ใช่ชุบหมกพริกหมกพริกนะ
โอ้เพียง
เราไหมคุณแม่
บอยเอาว่ามันบอกบ่
แม่ พริกว่าเอาพริก เอาพริกอีปานนั้น
จักเด้
อืมค่ะคือห้าพัน
พี่น้องแม่น้องแก้มบุ๋มลงขีบซากอะเพราะว่าพ้นตกนี่แหละปลาลุงเบิดมือเบิดเว้นมือนี่เนาะ ทั้งผ้าดังทั้งหยังแม่น้องแก้มบุ๋มกับบ่กล้าฮอดถ่ายปลาลุงเลย แกน่ะไม้นี่ลูก บ่กล้าฮอดถ่ายเพราะว่าผ้าดังหึดๆหลังจากกินข้าวแล้วแล้วก็พ้นตกปลาลุงเอ้ย พ้นสะปันแห้งเทแห้งว่า อืม นี่ก็ตกอีกแล้วปลาลุงตอนนี้ก็นะ อืม ตอนนี้ก็ตกอีกแล้ว ฝนก็เนาะ ฝนตกทางบ้านแม่น้องแก้มบุ๋มพี่น้องตกแห้ง เดี๋ยวนะ อืมมาอีกแล้วปลาลุงมาอีกแล้ว ย่านแต่ผ้าดังปลาลุงเพราะว่า เสียงผ้าก็ ดังห่วยไปแล้วรอบหนึ่งเนาะ ร้อยใส่กระซ้ำร้อยแกะใส่กระซ้ำอย่าใส่จาน ไอ้คุกกี้แกะทำไมกินกับป่นปลาปลาลุง ตอนนี้ก็ฝนตกแห้งแห้งปลาลุงเลย แกะทำไม เสียงฟ้าเสียงฝนเด้อปะลุงเด้อดังคักที่เนาะ
บายดีป่าลุง
เสียงดังหยั่วๆเลยปะลุงเอ้ย ก็อยากมืดไปแหน่หน่อยหนึ่งปะลุง กิกกี้แกน้ำไม้ต้ม กินกับป่นปลาปะลุง
ให้มาโตป่าลุง
หลังจากเขามาแต่หน้าเนาะ ฝนก็ตกแห้งแห้งเขามาแต่หน้าจนบ่ได้ปะลุงเอ้ย ฝนตกคือกันอยู่บ่ทางใดกันเนาะ คันมันตกดูๆนั่นนี่นะประเทศลาวเฮาน่ะแบบว่ามันใกล้เขื่อนใกล้หยังแถวหม้องน้ำท่วมน่ะสิบ่บกจักเทื่อดอกปะลุงเอ้ย สิบ่บกง่ายเนาะ เพราะว่าน้ำ หม้องน้ำท่วมก็มีแล้วคือแถวเมืองท่าปังทองอ่ะ ก็น้ำท่วมหลายแล้วปะลุง ลงคลิปบ่ท่วงบ่ทันก็ขอโทษขออภัยหลายๆเด้อป้าลุงเอ้ย สุผู้สุคนสุหม่องสุบ่อนเนาะ กิกกี้ใส่เบ็ดน่ะได้บ่มาให้ป้าลุงเบิ่งดูตอนฝนตกน่ะเพิ่นใส่เบ็ดป้าลุงเอ้ย ในของมามาเบิ่งดูลูก
เบ็ด
สิป่นปลาลูกกิกกี้นี่แหละ โอ้
อืม
ของบักใหญ่ ของบักใหญ่
จกออกมาโซ่อ่ะ
โอ้ โอ้
มีสองโตปะลุงปลาเค็งก็ได้
เบิ่งเบิ่งเบิ่ง โอ้เด้ปลาลุงเพิ่นใส่เบ็ดปลาเนาะ กุ้มแรงย้อนเด้อสิป่นกินกับหน่อไม้ต้มปลาลุงเอ้ย อืม
ปลาขอปะลุง
อัดไว้ลูกหลานอัดไว้อืม
ปลาขอสองโตกับปลาเค็งตัวหนึ่ง
อืม อืม แกะกาบมันผัดไปปงไว้หั่นแกะซะก่อนอย่าพาปาดแกะแกะ อย่าเฮ็ดแนวนั้น
แกแล้วนี่มันแกเนี่ย
ลงคลิปบ่ทันก็ต้องขอโทษขออภัยหลายๆปะลุง เพราะว่ามื้อนี้ยังบ่ได้ลงคลิปจักคลิปเลย เพราะว่าฝนตกเบิดมื้อเนาะ ตกแรงอะลีอะลอ ซุมเฮาก็ย่างบืนมาแต่นาฝนแรงๆ โทรศัพท์ก็เอาถุงยางห่อกระถึกปะลุงเอ้ย ฝนซะปันแรงแท้เนาะกี้เนาะ
คุณแห้ง
อื มกิกกี้ก็ใส่เบ็ด ตอนฝนตกหั้นแหละปะลุง ตอนฝนตกแรงๆหั้นแหละเพิ่นใส่เบ็ดน่ะเนาะ ก็เบ็ดปลาน่ะคันฝนตกแรงน่ะได้เด้อปะลุงเอ้ย นี่ก็แห้งมาอีกแล้วฝนน่ะ อืม เสียงฝนอา ทางบ้านน้องนาทางบ้านแม่ใหญ่จื้นบ่ฮู้ว่าฝนสิตกบ่หรือบ่ตกเนาะ แนมมาดูกี้ อืม ป้า เสียงเด็กน้อยแล่นตากฝนป่าลุง อืมฮึ บรรยากาศฝนตกแฮงแฮงเด้อป่าลุงเด้อ เสียงเด็กน้อยไล่กันเฮาย้านอย่างเดียวป่าลุงย้านผ้าดังเนาะหึ่นๆอีกเลย หึ่นๆมาอีกแล้ว แม่น้องแก้มบุ๋มก็ได้ก็มานึ่งข้าวป่าลุงข้าวหาก็ขึ้นอายเนาะแล้วก็สิต้มปลาป่นให้กิกี้แกะหน่อไม้ต้มท่า เพราะว่ายังบ่ได้มีคลิปลงจักดีเลยป่าลุงเอ้ย ฝนตกเฮาก็บ่กล้าถ่าย ตกซื่อๆไคแล้วบ่ป่าลุง ผ้า แตก แกะลูกแกะ
คือบ่ป่นจิหล่อเนี่ย
จิหล่อมีอยู่
ที่ตู้อื่นมี
โอ้ อืมๆๆแม่สิป่นดอกอยากป่นกันติกาบมันนี่ลูก มันแกะยากบ่ อันน้อยเนาะ อันน้อยมันก็สิแกะยากแหน่ เอาเคียงพุ่นติมาห่อ มีดแม่ก็สิบางซะแล้ว
บ่ว่าง
จิหล่อสิบกว่าโตกิกี้ให้ป่นจิหล่อเออแม่สิกว่าจิหล่อนั่นแหละป่นลูก
โอ้ซาวไปโต
ซาวปลายบ่พอดีป่น
ซาวไป
อืม อืมอืมอืม ป่นจิหล่อเพิ่นกินกับต้มหน่อไม้ป่าลุงเอ้ย ตอนนี้ก็หิวข้าวบ่ได้กินฮอดข้าวเพลเลย กินแต่เช้าๆ สองสามค่ำแล้วก็ฝนมาเนาะ หึผ้าเหลือมบ่ ย้านแต่ผ้าดังนี่แหละป่าลุงเอ้ยจักสิเฮ็ดแนวใด แกถามแม่แกโลด อืม นางแกแล้วป่าลุง หน่อไม้ก็สิอยากอึดแหน่เนาะตอนพ้นนั่น ตอนดำนาไผก็ยากดำนาก็หลายหลายไปตอนนั้นเนาะลอยเนาะ แต่เดี๋ยวนี้ก็บ่มีแล้วป่าลุงเอ้ยหน่อไม้อึด อึดแฮง จนสิบ่พอฮอดแกงพู้นแหละคันไปหาก็ โพดโพเลย อะไรคลิปนี้ก็ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้เด้อฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ช่องแม่น้องแก้มบุ๋มคลิปต่อไปเด้อปะลุงเด้อผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยหลายๆสบายดี
สบายดีป่ะลุงไม่ไง
ทำไมใหญ่แก่
ไม่